พวกมันอยู่ด้วยกันมาได้3 ปีครึ่งแล้ว
เปิดยังอ่ะ เฮ้ย เปิดยังอ่ะ
สำหรับเมียแคท
โอ้เปิดแล้วเนาะ
การค้นพบคู่ลูกกับอันตราย
โอเคค่ะเพื่อนๆพบกับ channel ของเนยนั่นก็คือ
มันต้องใช้ความกล้าหาญในการออกจากฝูง
channel อันธิกาพูลสวัสดิ์
ต้องฉลาดพอที่จะไม่ถูกจับฆ่าและไม่จิมมี่ได้
โอเค ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนขอโทษด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เนยก็จะมาบอกว่าเนยจัดกิจกรรม
มันได้รับรางวัลล้ำค่าที่สุดในโลกของเมียแคท พวกมันได้กลายเป็นคู่
นะคะเนื่องจากอะไรก็ไม่รู้
ที่มีฝูงของตัวเอง
เนยอยากจัดอุ้ยเป็นแผล เนยอยากจัดกิจกรรมเพราะว่าอะไรก็ไม่รู้แล้วแต่บาบาบานะคะ
สิ่งที่น่าประทับใจที่สุดในการเดินทางครั้งนี้ของฉันก็คือความแตกต่างในวิธีการที่พวกสัตว์ใช้หาคู่ไม่ว่าจะยากลำบากแค่ไหนพวกมันก็หาทางได้เสมอค่ะ
<laughs> นะเนยจัดกิจกรรมนะเพื่อนๆก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกันนะ เดี๋ยวเนยจะบอกของเนยจะไม่บอกของรางวัลนะ
เห็นภาพแบบนี้แล้วจะมีอินได้ยังไง
มีคนร่วมเล่นทั้งบ้านของเนยแล้วก็6 คนนะคะ
ผมว่ามันเหมือนการเป็นเพื่อนในโรงเรียนประถมมากๆ
โอ้ย
โอ้
มีคนร่วมเล่นกิจกรรมของเนย 6 คนด้วยกัน 6 คนด้วยกัน 6 คนด้วยกันนะคะ
จริงๆเลย สิ่งที่น่าตื่นเต้นมากที่สุดของเรื่องราวนี้ก็คือการที่เราเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อพวกมัน
ก็กติกามีอยู่ว่า
การป่าเปิดเผย มันมีความสำคัญที่เราไม่เคยคิดว่าเป็นไปไม่ได้เส้นแบ่งระหว่างคนกับสัตว์ไม่ได้ดูเล็กมากเท่ากับที่บางคนอยากจะให้เป็น
ให้เพื่อนๆกดติดตามเนย แค่3 ข้อมั้ง แล้วก็ 1ให้เพื่อนๆกดติดตามเนยกดไลค์นะคะคลิปไหนก็ได้คลิปนี้แหละคลิป
ฉันกล้าพูดเลยว่าพวกมันมีความรู้สึกเหมือนกับเราและเราจะไปห้ามพวกมันทำไม
นี้นะคะแล้วก็ กดติดตามกดไลค์แล้วก็
เราต้องอยู่ในแค่นี้เท่านั้นแหละค่ะและฉันรอที่จะได้พบเรื่องราวที่เราจะค้นพบด้วยกับชีวิตของพวกมันต่อไป
คอมเมนต์เพราะว่าอยากได้สกุชี่ อย่าง อยากได้สกุชี่อะไรอยากได้ไม่ใช่ อยากได้สกุชี่เพราะอะไรอะไรประมาณนี้นะแล้วเนยก็จะมา
ไม่หวั่นนะ หยุดหัวเราะไม่ได้แล้ว
จับฉลากกันนะมีทั้งหมด2รางวัลนะคะเอาอย่างน้อยๆก่อนนะ5รางวัล4รางวัลอะไรพวกนี้เนยจะจัดที่หลังนะ3รางวัลอะไรพวกนี้นะเนยจะจัด
ทำไมเสียจังเลยอ่ะ
ให้ subscribe เยอะกว่านี้นะ อะไรประมาณนี้นะคะก็มีนิดๆหน่อยๆนะแค่3ข้อเองนะถ้า เพื่อนๆไม่เข้าใจยังไงนะเดี๋ยวเนยก็เพื่อนๆก็ไปอ่านคำอธิบายได้นะเดี๋ยวเนยจะทิ้งเอาไว้ให้ โอเค ค่ะสำหรับคลิปนี้เนยต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์คลิปนี้แชร์ไม่ต้องสำคัญอยากให้เนยทำอะไรก็คอมเมนต์นะคะบายค่ะ